ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูพิสารธรรมประยุทธ์หรือหลวงพ่อเกิด ปุณณปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดสะพาน ตำบล อาสา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พระเกจิชื่อดังที่สุขุมเยือกเย็นมีเมตตาพูดน้อย หลวงพ่อเกิด ชาติภูมิมีนามเดิมชื่อเกิดสมพงษ์ เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2414 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 ที่บ้านใกล้วัดสะพาน ช่วงวัยเยาว์เรียนหนังสือที่วัดสะพาน จนเมื่ออายุ 21 ปี เข้าเป็นทหารรักษาวัง อยู่ในพระนครประมาณ 1 เดือน จึงเดินทางกลับภูมิลำเนาประกอบอาชีพทำนาช่วยเหลือครอบครัว ในตอนนั้นท่านมีอุปนิสัยเมตตาอบอ้อมอารี เป็นผู้ใฝ่ในธรรม มีศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะบวชในบวรพุทธศาสนา อายุ 21 ปี อุปสมบทเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2434 ที่พัทธสีมาวัดสะพาน มีหลวงพ่อวัด วัดพิกุลแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อดี วัดกุดีเตี้ย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เพ็ง วัดพระโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา ปุณณปัญโย ศึกษาเล่าเรียนอักขระขอมโบราณ ท่องบทสวดมนต์ภาวนา ฝึกฝนเจริญวิปัสสนาและธุดงควัตรจากพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ทรงคุณวุฒิวิเศษที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ลำดับงานบริหารและการปกครองคณะสงฆ์พรรษาที่ 8 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดสะพาน พรรษาที่ 27 เป็นเจ้าคณะตำบลอาสา พรรษาที่ 29 เป็นพระอุปัชฌาย์ ลำดับสมณศักดิ์ปีพุทธศักราช 2494 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูพิสารธรรมประยุทธ์ หลวงพ่อเป็นพระผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อบุคคลทั่วไป แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว อุตสาหะวิริยะให้ความอนุเคราะห์แก่ญาติโยมเสมอกัน ดำรงตนอย่างสมณรูป ไม่ยินดียินร้ายในลาภยศ ไม่สนใจในสิ่งของ เคร่งครัดในธรรมวินัย และศีลาจารวัตรงดงาม ปฏิบัติสมณกิจไม่ด่างพร้อย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน หลวงพ่อได้สร้างวัตถุมงคลในห้วงสงครามอินโดจีน มีการสร้างกันหลายรุ่น ทั้งภาพถ่าย แหวน ตะกรุด พยัญชนะ ต่างมีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ปรารถนาของชาวบ้าน ตลอดจนบุคคลทั่วไป เหรียญรูปเหมือนทุกพิมพ์ จัดเป็นเหรียญพระเกจิอาจารย์ลำดับต้นๆของจังหวัดนครนายก หาได้ยากยิ่ง เป็นอุปัชฌายะตลอดระยะเวลา 35 ปี จึงมีผู้เคารพศรัทธาเลื่อมใสจำนวนมาก สืบทอดวัดปฏิบัติจนมีชื่อเสียงต่อมาได้แก่ หลวงพ่อยอดวัดพิกุล หลวงปู่ภูวัดช้าง เป็นต้น หลวงพ่อมรณภาพโดยอาการป่วยไข้และโรคชราเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2499 สิริอายุ 85 ปี พรรษา 64
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่